จ้าเออเอาใหม่สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในช่องระบบเพจนะครับทุกคนวู้ฮู้วันนี้ผมจะมาสอน สอนเอาอีเวนต์นะครับอีเวนต์นี้เลยอีเวนต์ล่าสุดเลยนะขั้นแรกกดไปตรงนี้นะครับ อ๋อนี่มันไม่มีกดตรงสามจุดนะครับแล้วก็ไปที่อีเวนต์นี่ E V E N T แล้วที่มันมีเลขหนึ่งนะครับกดเข้าไปเลยนี่มันขึ้นอีเวนต์แล้วแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเร็วนะครับทุกคน <laughs> ว้าย เป็น นี่แล้วค่อยให้ทุกคนกด E N T E R T H The เออ The H B นั่นแหละนั่นแหละทุกคนกดเข้าไปเลยสีขาวๆทุกคน จะ เดี๋ยวมันเจอกันเข้าเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนมันก็จะพาเราไปอยู่หน้าอีเวนต์นะครับทุกคนแล้วให้เรากดเข้าไปจอยเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูไปดูกันเอ้ยอาจจะมีเสียงรบกวนเลยนะครับให้เรากดเข้าไปในแมปนี้เลย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในแมปแล้วนะ นี่ของที่เราจะได้ก็จะมีอยู่สองอันนะครับสองชิ้นก็จะมีเป็นหมวกกับแว่นซึ่งรับง่ายมากอันดับแรกของที่รับได้ง่ายที่สุดคือหมวกนะครับผมจะพาไปรับหมวกก่อนเลย นี่นี่นี่ตรงนี้เลยปุ๊บ แล้วมันจะมีนี่เนี่ยปุ่มที่มันตัวคลิก C L A W M A C H I E นะครับให้เรากด กดเข้าไปเลยปุ๊บอย่างนี้ นี่มันก็จะทำให้เรานะครับ นี่พอเราได้ตรงจุดแล้วเราก็กดนะ นี่บิดเป็นเราก็เห็นไหมข้างในมันมีหมวกอยู่ เป็น <coughs> ได้จริงๆนะทุกคนอีเวนต์เนี้ย นี่เราก็ได้รับแล้วเราก็กดคลิกเลยทุกคน เราก็ได้มาแล้วหมวก <coughs> ไม่ค่อยสบายนะทุกคน นี่ให้เรามาตรงนี้นะเดี๋ยว ครับ นี่นี่นี่ทุกคนมันก็จะมีปุ่มคลิกเหมือนเดิมเนี่ย P R A นี่ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ย R A N G E คลิกอีกทีปุ๊บ แล้วเขาจะให้เราเลือกปืนนะ แล้วก็กดตรงไหนก็ได้สมมติผมจะเอาปืนนี้นะ นี่ดูสิทุกคนเป็น มันก็จะนับถอยหลังให้เรานะ ยิงมั่วๆนะทุกคนไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่เนาะไม่ต้องกังวลว่ามันจะไม่ได้ต้องยิงให้ได้นะไม่ต้องหรอกเพราะว่าแค่เราได้เล่นอย่างน้อยเราก็ได้เล่นเราก็ได้นั่นแล้วนะทุกคนเราก็จะได้แว่นมานะ อย่างน้อยแค่เราก็ได้เล่นเราก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวไปดูตอนที่เราเล่นไอ้ปืนนี้เสร็จเลยนะเออทุกคนลืมบอกถ้าเกิดเรากดกากบาทนั้นน่ะมุมนั้นน่ะเราก็จะไม่ได้แว่นนะทุกคนเราต้องเล่นให้จบ พอเสร็จแล้วให้เรากดตรงนี้นะคะ C O N T N U นะครับ และทีนี้เราก็จะได้มาแล้วแว่นตาและเรากดออกแมปนะคะทุกคนและเรามาดูในอวตารกันเลยโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาจากในแมปแล้ว ให้เรากดเข้าไปในนี้เลยนะครับนี่ เข้าไปที่อวตารแล้วก็กดตรงเข้าไปดูเลยนะหมวกพอเราเข้าไปที่เฮดนะ นี่เราก็จะได้หมวกมาเลยนะทุกคน อันนี้ผมได้นานเลยนะ ก็เลยอยากจะมาสอนแล้วก็ไปที่ นี่ นี่เราก็จะได้แว่นมาแล้วนะทุกคน เป็นแว่นตาแบบนี้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย